สวัสดีครับเพื่อนๆชาว OC Station ผมนุนะครับ วันนี้ได้มีโอกาสหาสินค้าใหม่นะครับ ที่เพื่อนๆหลายคนก็อาจจะอยากเห็นนะครับ ก็คือตัว router High End ตัวนี้นี่เองนะครับ โดยที่ ASUS RT N66U ตัวนี้ครับ เราได้ยืมตัว demo มาจาก ASUS Thailand นะครับ ก็ขอขอบคุณ ASUS ไว้ณที่นี้ด้วย เดี๋ยวเราจะลองมาดูกันนะครับว่าในกล่องเนี้ยมีอะไรแล้วก็ router ตัวนี้มีคุณสมบัติเด่นๆอย่างไรกันบ้าง เชิญชมครับ ทีนี้นะครับเราก็ลองมาดูกันว่าเจ้ากล่อง router ตัวนี้ครับ ให้ข้อมูลอะไรกับเราได้บ้าง ช่วยให้เราตัดสินใจซื้อได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ โดยที่หน้ากล่องก็จะมีการบอกว่าคือ 1 รุ่น RT N66U Gigabit Router นะครับ Dual Band Wireless N900 นะครับ แล้วเรามาดูที่ว่า เขาบอกว่า the perfect blend of design and speed จะจริงหรือเปล่า เราต้องดูข้างในนะครับ ส่วนข้างหน้าก็จะมีข้อมูลที่น่าสนใจนะครับ ก็คือ Certified Wi-Fi 450x2 Mbps มีให้เราเลือกใช้กัน 2 band นะครับ คือ 2.4 แล้วก็ 5 GHz นะครับ มี USB port 2 พอร์ต มี Access Control แล้วก็ผู้ปกครองสามารถบล็อกเว็บไซต์ต่างๆได้นะครับ แล้วก็ Download Master ก็คือโปรแกรมโหลดบิตของ ASUS นั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับถ้าดูดีๆก็จะบอกว่าได้เข้าร่วม CES Innovation ในปี 2011 ซึ่งโมเดลเนี่ยครับ มีขายเมื่อประมาณปลายปี 2011 ก็ถือว่ายังเป็นรุ่นใหม่อยู่เลยนะครับ ส่วนด้านข้างนะครับ จะบอกว่าใช้ได้ทั้ง Mac และ Windows สเปคเยอะแยะนะครับ ตรงนี้ก็จะมีสิ่งที่น่าสนใจที่เขาได้แจ้งไว้นะครับ ดังนี้มี 4 กิกะบิตพอร์ต และ 1 กิกะแวนนะครับ เสาอากาศมีให้เราใช้ถึง 3 เสานะครับ และจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้ Larger coverage ครอบคลุมในพื้นที่ที่มาก มี USB port มีระบบ Heatsink นะครับ แล้วก็มี RAM ถึง 256 เมกะไบต์ แล้วก็สามารถตั้งได้หรือว่าติดที่ฝาได้นะครับ แล้วมีอะไรเอ่ยที่น่าสนใจ ก็บอกว่าใช้ง่ายนะครับ มี Security มี Guest Network มี VPN Server เราลองมาดูตัวจริงกันเลยดีกว่าครับ ว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง เปิดมาก็จะเป็นกล่องสีขาวๆนี้นะครับ ก็จะมี Serial Number เลข MAC ทุกอย่างบอกนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดอุปกรณ์ network ของ ASUS จะประกันอยู่ 1 ปีนะครับ เนื่องจากตัวนี้เป็นสินค้าเขาเรียกว่าอะไรเอ่ย เป็นตัว demo นะครับ กล่องข้างในก็เลยดูว่าโดนเปิดมาแล้วนะครับ ที่เราได้มาก็จะมี 1 Manual CD นะครับ ตัว router ซึ่งเขาเขียนว่า Dark Knight Double Band นะครับ น่าสนใจทีเดียว มีหนึ่งอย่างที่น่าสนใจนะครับ ก็คือจะมี PIN code ซึ่งตรงนี้เพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็น แต่ถ้าเกิดได้ set up เอง แล้วเขาถามหา PIN code นะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ ใช้ตรงนี้นะครับ แต่ก็จะได้ใช้แค่ครั้งแรกๆ มีเสามาให้ 3 เสานะครับ เสาอากาศดีไซน์สวยงามมากครับ โอเคครับ เสาเดี๋ยวผมจะค่อยขันตอนใช้ก็ได้นะครับ คร่าวๆลองขันดู 1 เสานะครับ ก็หมุนได้รอบทิศทางนะครับ ซึ่งจริงๆคิดว่าตัวนี้น่าจะมีขาตั้งมาให้ด้วยนะครับ เพียงแต่ว่ามันหายไปไหนไม่รู้แล้วครับ แล้วก็มีอะแดปเตอร์มาให้ 1 ตัวนะครับ เป็นอะแดปเตอร์ 12 โวลต์นะครับ 100 ถึง 240 โวลต์ บ้าน AC นะครับ ใช้ได้ทุกที่ แล้วก็จะมีหัวมาให้ถึง 1 2 3 แบบนะครับ ก็จะมีหัวของยุโรป ออสเตรเลีย แล้วก็อเมริกาหรือเอเชียนั่นเองครับ โอเคครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่าน เดี๋ยวเราลองไปดูการติดตั้งและการใช้งานนะครับ โดย part แรกนะครับ ที่ผมอยากจะให้ทุกคนดูก็คือว่า router ตัวนี้แรงไหม และ cover มากถึง 150% เหมือนที่ ASUS บอกหรือไม่นะครับ นี่เป็นฟังก์ชันพื้นฐานที่อยากให้ทุกคนได้ลองนะครับ เพื่อที่จะดูว่าสามารถใช้ในออฟฟิศได้ไหม ใช้ที่บ้านได้หรือไม่ และตัวประโยชน์ฟังก์ชันอื่นๆที่ ASUS ได้บอกมาว่า router ตัวนี้สามารถทำได้ เราก็จะลองให้ดูทุกๆอย่างที่เราจะทำได้นะครับ ขอบคุณครับ